เค บอกแน่ไปพากันมายัง พากันมายังมือนี่
เที่ยวพิพิธภัณฑ์
เที่ยวพิพิธภัณฑ์
สัตว์น้ำสัตว์บกอเมริกา
เออ Dad, what are you doing today?
Oh, check it out.
Huh?
Spider? No, thank you. I don't want to see no
What we at?
Academy of Science.
Where you take us? Where you take my mom? อู้นั่นกระดูกปลาวาฬ ปลาคือใหญ่ ใหญ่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  พากันมาเที่ยวอัน
You know, we're not going to see this whole thing in one day, so we might as well get the year membership.
โอเค
You know, that way we don't have to hurry, hurry, and because we're not going to see it all in one day. It's too big.
He said we can.
Yeah.
Yeah, we can change when we come out. It's 250.
Ooh, yeah.
250 for one.
No, 250 for everybody. Look at, there's some kind of big fish down there.
For one year, right?
Yeah.
บักคอใหญ่บ่บักคอใหญ่บ่ ใส่บักคอใหญ่
There's a bunch of big fish down there.
คอใหญ่มันจะมา
Yeah.
กินกับปน
Don't drop your camera.
เออ Don't drop your camera พะนะ บ่เห็น ไป แม่นอยู่ดอกมือเดียวก็คือสิบ่ คุ้มก็คือสิย่างบ่หมด เขาเลยบอกว่าให้ซื้อบัตรแบบกลับมาอีกได้
And then they stop.
ประตูทอดผ้ามาเที่ยวอัน ผ้าพ่อผ้าแม่ ตุทอดผ้าตากับยายมาเบิ่งเงินพิพิธภัณฑ์อยู่ซ่านฟ้านอยู่ นี่ล่ะ ตามภาษาคนจน
ถ่ายให้หน่อยสิวะ
ถ่ายอีหยัง ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้บอสพูดให้หน่อย มองเบิ้งมันเป็นมองไหนมันมีแค่นี้บอก
อันนี้เรื่องเทิงมันมันเทิงมัน
หมดแล้วบ่นี่มองเบิ้งนี่หรือว่าสิ่งที่มองอื่น
ยังน่ะมายัง บ่บุญบุญมัน
หมากอีหยังวูนี่ บ่แม่นบักซีดาบ่จ๊ะซีดาข้างนอกบ่
เห็นปลาใหญ่บ่อยู่ในหันเห็นปลาตัวใหญ่
เห็นอยู่เพิ่นก็ยังมาเว้าอยู่ได้ ปลาปลาคอปลาคออยู่
อันนี้มันน่าแขนไหม
อันนี้ ตากล้องเขาถ่ายเอาเขาถ่ายแบบเห็นชัดๆสู้เขาอะนะ